สวัสดีครับ ใน Facebook ของการใช้ iPad ทั่วๆไป ก็มีถามมาว่า ใช้เพจซึ่งเป็นแอป เหมือนกับ Microsoft Word นะครับ ของ Apple อันนี้จะทำ document เอกสารเนี่ยเป็นแบบ Landscape แนวนอนได้ยังไงนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเพจเนี่ยถ้าอยู่ในเนี่ยครับ สมมุติเราเปิดเพจขึ้นมาโอ้ เดี๋ยวนะครับ เปิดเพจขึ้นมาใน iWork นี่จะมี 3 ตัวนะครับ มีเพจนี่ก็เหมือนกับ Microsoft Word Number ก็เหมือน Microsoft Excel Keynote ก็เหมือนกับ PowerPoint นะครับ เราเปิดขึ้นมาปึ๊บ จริงแล้วนี่จะมี template ให้ มีเยอะเลยนะครับ ทั้ง Resume ทั้ง Report ทั้ง Flyer นะฮะ Brochure อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่านี่เรามาดูที่อันนี้ นะครับ ก็คือว่านี่คือ Portrait นะครับ อันนี้คือ Landscape อันนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่างนี้ครับ Blank Landscape แล้วเราก็เปิดขึ้นมานะครับ พอได้ปุ๊บตอนนี้เราก็เซฟ นะครับ เซฟไปที่ Desktop นะครับ ตั้งชื่อ ว่า Landscape ครับ ก็เซฟไป ก็จะได้ Landscape มาตรงนี้นะครับ อยู่ที่ทางขวามือตรงนี้ Landscape ตัวนี้เพจเราก็จบไปนะครับ เราก็ ปิดไปกันแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็เอา Landscape เนี่ยมา ส่งเมลนะครับ แชร์แล้วก็อีเมล เราก็ส่งไปที่เมลของเรานะครับ ในตัวอย่างของผมนี้เดี๋ยวจะทำใน iPad ก็คือ J ไทยนี้ ครับ Subject ก็คือ Landscape นะครับ นี่ก็จะส่ง Landscape ไป แล้วก็ส่งนะครับ เครื่องหมาย send ส่ง จุด แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับใน iPad ต่อนะครับ ตอนนี้ไอ้ที่ว่ามัน นี่ส่งไปแล้ว จริงๆแล้วใน iPad เนี่ยในเพจเนี่ยทำเป็น Landscape ซักก็ หมดใส่เข้าไปสักอันหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากว่าจริงๆแล้วการทำงานของ โดยการดีไซน์เนี่ยคือจริงๆแล้ว iPad กับ Mac เนี่ยมันจะประสานกันอย่างแนบแน่นนะครับ แต่ว่า เราก็จะได้ใช้เพียงส่วนหนึ่ง ของระบบ Apple นะครับ คือ iPad จริงๆแล้วถ้าเกิดคนใช้ Mac แล้วเนี่ย จะเห็นว่าทั้งสองอย่างนี้มันจะเติมเต็มเต็มที่นะครับ มันคือเหตุนั้น แต่ว่าเราใช้ iPad เราก็โอ้ happy แล้วนะฮะดูหนังฟังเพลงอะไรต่ออะไรเล่นนู่นเล่นนี่ นะครับ พกสะดวก เอาละแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ
ครับมาดูต่อนะครับทีนี้ในภาคของ iPad คือเราส่งเมลไฟล์ Landscape มาแล้วนะครับ ก็เปิดในเมลนะครับ ในเมลก็จะเห็นที่ส่งมานะครับนี่ Landscape เราก็แตะ นี่คือ Landscape ที่ส่งมานะครับ แล้วก็เอามือแตะลงไปนะครับ แล้วก็เปิดในเพจนะครับ ก็ได้ นี่ครับ Landscape มาแล้วนะครับ Landscape ตอนนี้พอเราได้ Landscape ปั๊บเนี่ยเราก็สามารถเนี่ย Landscape ครับ ก็คีย์เป็น Landscape ไปได้ นะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าก็ดูแล้วก็แทนที่จะใส่มาเลยเป็น Landscape นะครับ แต่ว่าคือ เขาเล็งเห็นว่าคงใช้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนไอ้ที่จะเป็น Landscape ทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะทำใน Mac อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆมันใส่เข้ามาก็โอเคครับ
สวัสดีครับ